สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา รีวิวขาตั้งรถจักรยานเสือหมอบนะครับ เนื่องจากว่า นี่นะครับขาตั้งของผมที่ใช้อยู่เป็นแบบนี้นะทรงนี้เลย แล้ว ผลปรากฏว่า นี่ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันหัก นี่นะ อันนี้ก็หักนะครับ หัก นะครับ ฉีกเลยนี่ เดี๋ยวจะยกออกให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่นะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่หักขาดไปเลย ส่วนฝั่งนี้ก็หัก หักแล้วก็แตก แตกเนาะ ก็รอหลุด รีวิวตัวใหม่ให้ เราซื้อมาแล้ว ไป เดี๋ยวเราแกะไปพร้อมๆกัน
เห็น
นี่ แทน3ชิ้น นี่ นี่อีก1ชิ้น ก็มี เหล็ก อันนี้เป็นเหล็กตัน เหล็ก เป็นเหล็กตันแล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำแต่ว่าเป็นยางหุ้ม เป็นยางหุ้ม2อัน น่าจะกันรอยได้ แล้วก็มีน็อต หางปลา
โชว์น็อตหน่อยโชว์น็อตหน่อย
น็อตหางปลา วัสดุเป็นเหล็ก เหล็กก็ หนาสักมิลหนึ่ง ก็กด โอ้ แข็งอยู่นะ แล้วก็ ตัวนี้ หางปลา น็อตหางปลาใส่ตัวนี้ โอ้โห น่าจะง่ายแล้วเนี่ย ตัวนี้ น่าจะ ข้างบนน่าจะเป็นอันยาว
เสียบเลย
แบบนี้เสียบนี้
แล้วก็หมุน ใช่ไหม ให้มันแน่น
ใช่ เอาไว้แขวนเติมตอน service น่าจะประมาณนี้ และอันนี้ก็
ไหนอะ อ๋อมีอีกอันหนึ่ง
ใส่ตรงนี้ได้ ใส่ตรงนี้ นี่ก็ใส่รู ใส่ไปก่อน
มันมีหลายรูจัง
ใช่
ข้างบนนั้น
เดี๋ยวต้องเอาประแจมาขัด นี่อ่ะวิธีการใส่ วิธีการใช้งาน ดูสิ
<laughs> แล้วข้างบนเอาไว้ใส่กับ
อันนี้ท่าแรกอ่ะดูสิ ท่าแรกประมาณนี้ นี่ท่าที่หนึ่ง ต่อไปเรามาดูวิธีจอดท่าที่สองนะครับ เมื่อกี้ ผมน่าจะใส่ตัวนี้ผิดเนาะ นี่ วิธีการใส่นะครับให้เอาตัวสั้นไว้ข้างบนนะครับแล้วก็เอาตัวยาวไว้ข้างล่าง นี่ แล้ววิธีการใส่นะเราจะยกให้ดู วิธีการใส่ นี่ประมาณนี้นะครับ วิธีการใส่ ถ้าเอาอันยาวไว้ข้างบนนะครับ ตัวนี้มันจะติดเบรกนะครับ แต่ถ้ารถเป็นเบรกดิสไม่น่าจะมีปัญหานะ อันนี้มันเป็นเบรกก้ามปูนะครับ มันก็เลยจะติด ข้างล่างก็ประมาณนี้ รับน้ำหนักทั้งข้างล่างและด้านบนนะครับ ตอนนี้เรา ได้ลองจอดท่าที่3แล้วนะครับ มันเหมือนว่าท่านี้นะครับมันจะใช้ได้ไม่จริงนะครับสำหรับของผมนะ ของคนอื่นไม่รู้นะครับแต่ของผมคิดว่าท่านี้มันจอดได้ไม่จริงนะ เพราะว่าดูสิครับ ตรงนี้ติดเลย นี่นะ คนอื่นไม่รู้นะ แต่ของผมตรงเนี้ย จานติดกับโครงเลย แล้วก็ดูตีนผีนี่ ชนเลย เห็นไหมครับนี่ชนเลยนะ ครับ ชนเลย อันนี้ก็ติด ทีแรกว่าจะเอาออก จะเอาเนี่ยมันติดโซ่นะ จะเอาออกก็เอา จะเอาออกก็ติดตรงนี้ นี่นะฮะ อันนี้ก็ติด ชนนี่นะฮะ พยายามจะเอา นี่นะ แรกว่าจะเอาล้อให้มันเบียดเข้ามาทางนี้ ก็ติดทางนี้ เวลาจะเอาล้อมาชิดฝั่งนี้ ก็ติดโซ่ โซ่ก็มาติดตรงนี้อีก นี่นะครับ โอเคนะ ใครจะซื้อนะครับ แบบ 3 in 1 นะ ที่แรกผมก็กะว่าจะซื้อมาติด มา ที่แรกผมจะกะซื้อมา เก็บรถแบบนี้นะ ท่านี้นะครับ เพราะว่ามันประหยัดเนื้อที่บ้าน แต่สุดท้ายแล้ว ผมน่าจะเก็บในท่าที่2ที่ผมได้ลองรีวิวไป นี่นะครับ ผมคิดว่าน่า จะเก็บท่านี้นะครับ เป็นท่าที่2นี่แหละ เพราะว่า ท่านี้นี่ ล้อหลังมันจะได้ลอยนะครับ จะได้ไม่ต้อง อะไรนะ จะได้ไม่มีน้ำหนักถ่วงที่ยาง โอเคนะครับ ก็ ฝากคนนะครับที่คิดว่ากำลังจะซื้อที่จอด 3 in 1 นะครับ เอาไว้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงไหม หรือมันอาจจะเป็นที่ของผมคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ของผมใช้งาน ได้ไม่จริงนะ จอดท่าที่3นะครับ จอดแนวตั้ง ก็หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ